สนทนากับพระเจ้า เล่มสี่ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถึงหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตอนที่ยี่สิบหก ดังนั้นสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูง จะมีชีวิตอยู่ตลอดช่วงเวลาแห่งการพัฒนาการ เช่นเดียวกับสมาชิกอื่นๆในสายพันธุ์ของเรา จากนั้นก็เริ่มทำงานเพื่อช่วยให้เผ่าพันธุ์ตื่นขึ้นเมื่อมันเติบโตเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ บางครั้งก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำ มันเริ่มช่วยเหลือพวกเราตั้งแต่มันยังเป็นเด็กอย่างนั้นหรือครับ ใช่ในบางครั้ง แล้วมันทำยังไงไม่ให้ตัวเองโดดเด่นออกมาล่ะครับเนี่ย ความจริงแล้วมันแทบจะเรียกได้ว่าโดดเด่นอยู่เสมอ และมันอาจทำให้คนอื่นประหลาดใจกับสิ่งที่มันดูเหมือนจะรู้และสิ่งที่มันพูด แต่วัตถุประสงค์เดียวกับของสวสก็คือ ทิ้งข้อมูลไว้ที่นี่ ในลักษณะที่แสดงให้เห็นถึงอุดมคติที่สูงขึ้นสำหรับการพิจารณาของวัฒนธรรมที่ยังคงพัฒนาอยู่ อืม สิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงทำเช่นนั้นได้ยังไงล่ะครับ มัน เอ่อ ทิ้งข้อมูลไว้ได้ยังไง บอกผมหน่อยเถอะนะว่าพวกเราได้รับการช่วยเหลือได้ยังไง เมื่อสวสมายังโลกนะ สวสพูดคุยกับผู้คน บางครั้งก็เป็นผู้อาวุโสของมันในเวลาต่อมา อาจเป็นเพื่อนร่วมงานของมัน และนำเสนอสิ่งที่น่าฟัง และเป็นที่น่าจดจำในบางกรณี เป็นเวลาหลายศตวรรษ นอกจากนี้มันยังเป็นตัวแบบ โดยพฤติกรรมที่แสดงให้เห็นว่าเผ่าพันธุ์ที่ตื่นรู้แล้ว ใช้ชีวิตยังไง นี่คือการมีส่วนร่วมที่สำคัญที่สุดต่อวัฒนธรรม ซึ่งเป็นวิธีการส่งข้อความหลักๆ สิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงบางส่วน ทิ้งงานเขียนไว้ เพิ่มแนวคิดให้กับวัฒนธรรมในหลายรูปแบบ ตั้งแต่นวนิยาย บทกวี ไปจนถึงความบันเทิงที่เป็นละคร ซึ่งพวกเขาได้กล่าวถึงความจริงไว้มากมาย เช่นอะไรบ้างครับ ผมพร้อมแล้วที่จะเริ่มรับฟังความคิดของสายพันธุ์ที่ตื่นรู้แล้ว ผมหวังว่าจะได้ตัวอย่างในตอนนี้นะ นี่คือบางตัวอย่าง ขจัดแนวคิดของการถูกรุกราน หาทางแก้แค้นให้น้อยลง มอบพรอันสูงส่งให้กับผู้ที่ทำร้ายเธอ หลีกเลี่ยงการป้องกันทุกชนิด ดีครับ แล้วจะนำแนวคิดขั้นสูงเช่นนี้ไปสู่โลกได้ยังไง มนุษย์คนใดก็ตามที่พูดถึงเรื่องแบบนี้ อาจจะถูกตัดออกไปในฐานะที่ยืนอยู่นอกกระแสหลัก และไม่ได้รับการพิจารณาอย่างจริงจัง อย่ามั่นใจมากเกินไป แนวคิดดังกล่าวได้ถูกวางไว้ในวัฒนธรรม และไม่ได้ถูกตัดออก แต่ได้รับการยกย่องอย่างแท้จริง คนที่เรียกว่าพระพุทธเจ้าที่บอกกับพระของเขาว่า มีโจร แม้โจรบนท้องถนนจะทำร้ายและปล้นพวกเขา ใครก็ตามในพวกเธอที่ปิดบังความชั่วร้าย จะไม่เป็นการสนับสนุนคำสอนของฉัน พระภิกษุ แม้ในสถานการณ์เช่นนี้ ท่านควรฝึกฝนตนเองด้วยประการฉนี้ จิตใจของเราจะไม่ได้รับผลกระทบจากสิ่งนี้ และเราจะไม่กล่าวคำพูดชั่วร้ายออกไป แต่เราจะยังคงเต็มไปด้วยความห่วงใยและความสงสารด้วยใจรัก และเราจะไม่ยอมจำนนต่อความเกลียดชัง ในทางตรงกันข้าม เราจะดำเนินชีวิตที่ฉายภาพความรักอันเป็นสากลต่อบุคคลเหล่านั้น ทำให้พวกเขาตลอดจนโลกทั้งใบเป็นเป้าหมายของความคิดของเรา ที่เป็นความรักอันสากล ความคิดที่เติบโตอย่างยิ่งใหญ่สูงส่ง และไม่สามารถวัดได้ เราจะอยู่ในรัศมีของความคิดเหล่านี้ ซึ่งปราศจากความเป็นปรปักษ์และเจตนาร้าย ด้วยวิธีนี้พระสงฆ์เธอควรฝึกฝนตนเอง และไม่ใช่ชายที่ชื่อพระเยซูที่กล่าวว่า รักศัตรูของท่าน อวยพรพวกเขาที่สาปแช่งท่าน ทำดีกับคนที่เกลียดท่าน และอธิษฐานเพื่อพวกเขาที่ใช้ท่านและข่มเหงท่าน อย่างนั้นหรือ และเขาไม่ได้กล่าวด้วยหรือว่า ถ้าผู้นั้นตบแก้มท่านที่ข้างขวา ให้หันแก้มซ้ายให้เขาน่ะ พระองค์กำลังบอกว่าพระพุทธเจ้าและพระเยซูเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงจากมิติอื่นอย่างนั้นหรือครับ ฉันกำลังบอกแนวคิดเหล่านี้ไม่ได้รับการยอมรับหรือปฏิบัติอย่างแพร่หลายในวัฒนธรรมของมนุษยชาติในขณะนั้น หรือแม้แต่ในปัจจุบัน หรือแม้แต่ในปัจจุบัน พวกคนที่พูดสิ่งเหล่านี้ พวกเขาได้รับแรงบันดาลใจ แล้วสรุปว่าพวกเขาเป็นสวส หรือไม่ได้เป็นกันแน่ล่ะครับเนี่ย ไม่มีประโยชน์ใดๆ ที่จะระบุว่าบุคคลในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติคนใด ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากผู้เกิดมาในฐานะสิ่งมีชีวิต ที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงที่รวมร่างอยู่บนโลกของเธอ ผมถามเพราะการให้ข้อมูลจากบทสนทนาบทนี้ บางคนอาจคิดว่าพระองค์กำลังกล่าวอย่างเป็นนัยว่าอาจารย์และนักปราชญ์และผู้ส่งสารของพวกเราในอดีต ตั้งแต่เล่าจื้อไปจนถึงโสกราติส พระพุทธเจ้าไปจนถึงพระเยซู ฮิเดกาแห่งบิงเงน ไปจนถึงจูเลียนแห่งนอริช สองร้อยปีต่อมา และนางแบบและครูคนอื่นๆ ทั้งก่อนและหลังจากนี้ ชายและหญิงเหล่านี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูง จากมิติอื่น นั่นคือสิ่งที่พระองค์กำลังกล่าวเป็นนัยอยู่ ใช่หรือไม่ครับ เธอเห็นไหมว่าสิ่งนี้กลายเป็นสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกว้าวุ่นใจน่ะ และไขว้เขวจากข้อความของพวกเขา ความมหัศจรรย์และความรุ่งโรจน์ของการเป็นตัวแบบ ความเข้าใจและและภูมิปัญญาของข้อความของพวกเขาควรได้รับการพิจารณาในทางที่แตกต่างออกไป เพราะอาจได้รับแรงบันดาลใจจากสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูง หรือเป็นเพราะพวกเขาเองอาจเป็นสิ่งมีชีวิตเช่นนี้ที่มาจากมิติอื่น และถือกำเนิดมาเพื่อเป็นมนุษยชาติและช่วยเหลือเผ่าพันธุ์ แต่เหตุใดก็ตามที่มาของข้อความหรือเป็นต้นแบบจึงมีความสำคัญมากกว่าเนื้อหา อย่างนั้นหรือ ผลของสวสที่ให้ความช่วยเหลือที่สร้างแรงบันดาลใจในกระบวนการวิวัฒนาการของเธอจึงไม่ได้มีจุดมุ่งหมายเพื่อทำให้เธอตั้งคำถามกับอดีตของเธอ แต่เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้เธอ สร้างจากอนาคตที่รุ่งโรจน์ ความจริงก็คือ ความจริง ไม่ว่าจะมีที่มาอย่างไรก็ตาม งั้นผมทิ้งคำถามเกี่ยวกับอดีตอันไกลโพ้นของเรา แล้วให้ผมถามพระองค์แบบนี้ดีกว่า ว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ได้รวมร่างอยู่บนโลกเราตอนนี้หรือเปล่าครับ ในทำนองเดียวกันก็ไม่มีจุดประสงค์ที่เป็นประโยชน์ในการตอบคำถามนั้น ถ้าฉันตอบว่าใช่ เธอก็ต้องการทราบข้อมูลของเขาทันที แต่ถ้าฉันตอบว่าไม่ ไม่ใช่เวลานี้ในประวัติศาสตร์ของเธอ เธอก็จะถามฉันต่อว่า แล้วมีใครบ้างที่เป็นคนล่าสุดในอดีตที่ผ่านมา ในทุกกรณี การระบุตัวตนของใครก็ตาม ในหมู่ของพวกเธอ ในอดีตหรือปัจจุบัน ว่าเป็นสมาชิกของสายพันธุ์อื่นที่ตื่นรู้แล้ว จากมิติอื่นในความคิดของบางคน อาจไม่มีผลกับข้อความสำคัญ ที่มนุษย์มี หรืออย่างน้อย บางส่วนก็กลายเป็นโมฆะ หรือในทางกลับกันเธออาจจะยกระดับคำที่พวกเขาพูดหรือเขียนไปให้มันเลยเถิด เปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ให้เป็นสิ่งที่ต่อไปที่เธอเลือกที่จะเชื่อแทนที่จะเป็นตัวเธอเอง เพราะว่ามันไม่ใช่ เพราะว่ามันใช่แล้วล่ะครับ มันหมายถึงจะไม่มีจุดใดในสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงที่ต้องการช่วยเหลือมนุษยชาติ หากสิ่งที่พวกเขาทำล้วนเป็นสาเหตุให้มนุษยชาติเริ่มขอความช่วยเหลือจากพวกเขา แนวคิดนี้มีไว้สำหรับมนุษย์ที่จะได้รับความตระหนักรู้ว่าพวกเขาเป็นใคร ไม่ใช่เพื่อทดแทนการรับรู้ว่าใครคือใคร ใช่ครับ ศาสนาของพวกเราได้ทำเช่นนั้นไปแล้วนี่ เราไม่จำเป็นต้องทำซ้ำอีกนี่ เธอไม่ต้องทำเช่นนั้น จุดประสงค์ของภารกิจทั้งหมดที่สวสพยายามช่วยเหลือมนุษยชาติ ไม่ใช่เพื่อแทนที่ความงดงามของมนุษยชาติด้วยตัวพวกเขาเอง แต่เพื่อเสริมสร้างความงดงามของมนุษยชาติ ด้วยคำหรือแนวคิดที่คัดเลือกมาอย่างดี โดยเสนอให้เผ่าพันธุ์ของเธอพิจารณา ดังนั้นจึงมีคำกล่าวกันว่า และฉันขอเสนอเวอร์ชั่นที่สุภาพกว่า ถ้าเธอเห็นพระพุทธเจ้าเดินไปตามถนน จงวิ่งหนีไปจากเขา อืม ผมไม่เข้าใจคำพูดนั้นเลยนะครับ ถ้าเขาดูเหมือนพระพุทธเจ้า เหมือนพระพุทธเจ้า พูดเหมือนพระพุทธเจ้า และทำตัวเหมือนพระพุทธเจ้า เขาจะต้องไม่ใช่พระพุทธเจ้า แต่เป็นของปลอม เพียงแค่แสวงหาความสนใจและการยกย่องจากเธอ เพราะพระพุทธเจ้าที่แท้จริงไม่ต้องการอะไรจากเธอ อย่างน้อยที่สุดก็คือการรับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ และปรารถนาเพียงเพื่อการตระหนักรู้ในตนเองของเธอ เท่านั้น ว้าว ผมเข้าใจแล้วครับ และนี่เป็นคำตอบที่ยอดเยี่ยมครั้งที่สองสำหรับคำถามของผม ในขณะที่ย้อนกลับไปเกี่ยวกับตัวผมเองและคนอื่นๆ ที่อาจเลือกตนเองเพื่อช่วยปลุกสายพันธุ์ โดยถูกล่อลวงให้ปรากฏตัวในรูปแบบที่ยิ่งใหญ่ แม้ว่าอัตตาจะล่อลวงใครให้ทำเช่นนั้น แต่การตระหนักรู้ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น จะทำให้ชัดเจนว่ามันกำจัดจุด กำจัดต่อจุดประสงค์ทั้งหมดของการยอมรับคำเชิญครั้งที่สาม แน่นอน และด้วยเหตุผลเดียวกัน การระบุถึงสวสใดๆ ที่มาเยี่ยมเยือนโลกในอดีตหรือปัจจุบัน ก็จะกำจัดจุดประสงค์ทั้งหมดของการเยี่ยมเยือนที่หาได้ยาก ผมเข้าใจแล้วครับ ผมจะไม่กดดันข้อมูลนั้นแล้ว แม้ผมต้องบอกว่าพระองค์จะกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของผมอย่างแน่นอน มันจะเป็นประโยชน์มากกว่าที่จะตอบสนองความอยากรู้อยากเห็นของเธอ เกี่ยวกับเวลาที่ประชากรโลกทั้งหมดในโลกจะตัดสินใจ ใช้ชีวิตฐานะสายพันธุ์ที่ตื่นรู้ขึ้นมาอย่างแท้จริง นั่นน่ะคือสิ่งที่สวสจะแนะนำให้เธออยากรู้เกี่ยวกับมัน